มาพร้อมกับผองเพื่อนค่ะวันที่ 16 เมษาหลังจากที่เขาให้ฝั่งของเสี่ยบุ๊คและผองเพื่อนย้ายออกไป ตี 2:43 เสี่ยบุ๊คใส่เสื้อสีดำกางเกงขาสั้นกับพวกอีก 20 คนมาเลยมาถึงชั้นหนึ่งคุยกับคนดูแลอพาร์ตเมนต์บอกกดลิฟต์จะขึ้น ตอนแรกเขาบอกเอาย้ายต้องย้ายออกแล้วไม่ใช่เหรอพี่จะเข้าใจไหม เวลาเรามากับผองเพื่อนเสียงเราจะดังนิดนึง
แล้วถามว่า
ขึ้นแล้วขึ้นไปต่อ
แล้วคนดูแลเขาต้องทำตามมาสิ
เขาอยู่คนเดียวค่ะพี่เสี่ยบุ๊กมากับเพื่อนอีก20
โอ้โห
คนเป็นเก๋เนี่ยไม่กดลิฟต์หรอกให้กดเองแล้วเดินไปข้างนอกกลัวและนี่ไง
โอ้
หลังจากนั้นตี 3:21 ขึ้นไปแล้วก็เข้าออกนะคะเดินอยู่ข้างบนทั้ง4ห้องบริเวณชั้น7หลังจากนั้นทำลายข้าวของค่ะตี 3:23 กลุ่มของเสี่ยบุ๊กชักปืนออกมาก่อนจะเหนี่ยวไกแล้วก็ยิงกล้องวงจรปิดแล้วหนีออกไปโหพี่ เดือดมากอ่ะ
โอ้โหนี่
นี่เห็นไหม ทุบก่อนทุบไม่ถึงเตี้ยไงเอาไม่ทุบไม่ถึงเราทุบไม่ถึงเราใช้กำลังแล้วเรารู้สึกเราไม่โอเคเรื่องจากเราสูงไม่ถึงเรายิงเลยแล้วกัน
อ๋อ
ไง เป็นไง
มันก็เป็นการแก้ปัญหาของคนกลุ่มนี้
นี่เดี๋ยวเรายิงเลย
นี่
ตัดใจตีเห็นนะเพราะเราทุบบางจังหวะที่เราทุบไม่ถึงเราโดดยังไม่ถึงเรายิงมันซะเลย
โอ้ย
จริงเหรอพี่มีวิธีคิดกันแบบนี้จริงเหรอ
โอ้แล้วหลังจากนั้นนะฮะนอกจากช็อตตรงนี้ไอ้ที่วงแดงไว้เนี่ยแม่หน้าตามันก็ใกล้เคียง เราวงแดงไว้เสร็จปั๊บอีกวงหนึ่งก็คือตอนช่วง 4:14 นาทีดูนะฮะ เดินลงมาแล้วก็มาพังไฟ
โอ้ เนี่ย
ของอพาร์ตเมนต์มาทุบเขาแตกเลย ดูนะฮะนี่ แล้วก็ค่อยๆมืดค่อยๆมืด
ค่ะ
คือคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเลยนะฮะว่าเรื่องราวนี้กลุ่มของเสี่ยบุ๊คทำไมถึงกล้าทำได้ขนาดนี้ดูสภาพความเสียหายทีวี 2-3 เครื่องจอแตก เขาบอกว่ากล้องวงจรปิด
วันนี้จึงมาแนะนำเว็บตรงที่มั่นคงที่สุด pgc.game คุณจะหมดปัญหาในการเล่นแล้วเจ๊ง เล่นแล้วไม่แตกแน่นอน แอดไลน์มาที่ @pgc.game
3-4 ตัวก็พัง
ค่ะ
ชักโครกห้องน้ำก็เละ คือนี่แล้ววันนี้ผู้สื่อข่าวอมรินทร์ทีวี ลงพื้นที่ไปที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ที่เขาบอกว่าความเสียหายเนี่ยไม่ต่ำกว่า 200,000 คุณผู้ชมครับ เจ้าของอพาร์ตเมนต์เขาบอกเลยตามที่เล่าตั้งแต่ 13 เมษาพวกของเสี่ยบุ๊คเขามาเช่าห้องอยู่กันประมาณ 3 ห้องแต่เขาขึ้นไปงัดแงะห้องของชาวบ้านเขาจนกระทั่งถูกร้องเรียน แล้วพวกผมก็เลยบอกให้ เสี่ยบุ๊คเนี่ย ยกเลิกการเช่าแล้วก็ไม่ต้องมาเข้ามาในอพาร์ตเมนต์นี้อีกเพราะไม่อย่างนั้นลูกค้าคนอื่นเขาเดือดร้อน สุดท้ายฮะไม่คิดเลยเช้ามืดของวันที่ 16 เมษายนกลุ่มของเสี่ยบุ๊คจะบุกมาพังได้ขนาดนี้เอาจริงๆนะเราก็ถามคนดูแลอพาร์ตเมนต์โดยตรงเลยถามว่าที่เขากล้าทำแบบนี้ รู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าเจ้าของอพาร์ตเมนต์บอกแบบนี้ยอมรับว่ารู้จักเสี่ยบุ๊คเพราะเขาเคยมาใช้บริการที่นี่แล้วก็เคยเห็นว่ากลุ่มของบุ๊คกับพวกเนี่ยเสพยาด้วย
เราให้กุญแจห้องไปแต่เขาไปเปิดห้องเป็นห้องของลูกค้าท่านอื่น เปิดแล้วไม่เข้าก็ไปเปิดห้องอื่นอีกเปิดห้องอื่นอีกหลายห้องซึ่งพอตอนเช้าลูกค้าที่พักอยู่ก็ร้องเรียนเข้ามาว่าเมื่อคืนมีคนมาบุกรุกเราตกลงกับลูกค้าค่ะว่าจะให้เขาพักฟรี1 เดือนลูกค้าที่มีปัญหานะคะลูกค้าที่ร้องเรียนมาเนี่ยลูกค้าเขาโอเคแต่มี1ห้องเนี่ยเขาไม่ยินยอมเขาก็เลยข่มขู่พนักงานด้านล่างให้พาขึ้นไป โดยอ้างว่าจะขึ้นไปเอาทรัพย์สินของเขาแล้วเขาจะออกไปพอพาขึ้นไปเสร็จเนี่ยเขาไม่ได้เอาของออกมาตามที่เขาอ้างเขาก็ทำลายทรัพย์สินแล้วก็มีการ ถือปืน ให้กล้องเห็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากที่บริการที่ซาวน่าของเราเหมือนเสพยานะคะเราก็เลยไปตักเตือนว่าที่นี่นำยาเสพติดเข้ามาไม่ได้เขาก็โอเครับทราบ ตรงนั้นน่ะเราเห็นแล้วเราแจ้งไปแล้วถ้าเสี่ยบุ๊คคิดว่า ไม่ได้ทำอะไรผิด ก็ ออกมาได้ค่ะมาที่นี่ก็ได้หรือว่าจะที่สน.ก็ได้ค่ะมาเคลียร์กันมันเห็นนะคะว่าเขาพกปืนแล้วก็ขึ้นลำกล้องเหตุการณ์มันไม่น่าจะบานปลายใหญ่โตขนาดนี้เราทำธุรกิจนะคะเราเป็นนักธุรกิจเราไม่ได้ มีเรื่องอะไรกันส่วนตัวตรงนี้เราก็คิดว่ามันก็น่ากลัว
มันก็น่ากลัวจริงๆสำหรับคนที่พักแล้วก็สำหรับ
โอ้ เพื่อนเยอะเนาะ
เราก็ยังเราเรียกเขาพี่บุ๊กก็แล้วกันเนาะ
อ๋อ
เพราะวันนี้เราได้คุยกับเขาด้วยเสี่ยบุ๊คหรือว่าเขมทัศน์เปิดใจกับอมรินทร์ทีวีแบบตรงไปตรงมาว่าที่ทำเมาแล้วก็โมโหด้วย
ครับ อืม
เพราะว่าเรื่องของเรื่องจ่ายเงินไปหมดแล้วแล้วผมเนี่ยเช่าเอาไว้เพื่อจัดปาร์ตี้แล้วผมก็บอกเขาชัดเจนผมบอกเขาแบบนี้ผมเช่าทั้งหมด3ห้องนอน1ห้องปาร์ตี้ระยะเวลาเช่า3วันเพราะผมจะไปเล่นน้ำสงกรานต์ห้องหนึ่งราคา
อ๋อ
5,000 บาทต่อวันผมจ่ายหมดเลยวันที่13เมษาคือวันเริ่มเช่าแต่15เมษายนเจ้าของเขาไม่ให้กลุ่มผมเข้าไปพักอ่ะ
อืม
ผมก็โกรธผมก็โมโหผมก็ยอมรับว่าผมกินเหล้าเข้าไปด้วยส่วนที่เห็นว่าผมกับเพื่อนมีการเสพยาผมพร้อมจะให้ตรวจปัสสาวะนะผมไม่ได้เสพยาและทางเจ้าของอพาร์ตเมนต์เนี่ยถ้าอยากจะตรวจก็มาตรวจกันเลยคือท้าให้ตรวจกันตั้งแต่วันนั้นและที่สำคัญในส่วนของปืนที่เขาบอกที่ผมใช้ในโครงการข่มขู่พนักงานมันเป็นปืนฉีดน้ำครับพี่
อ๋อปืนฉีดน้ำเหรอ
ปืนฉีดน้ำครับพี่ไม่ได้พกอาวุธปืนยืนยันว่าไม่เคยได้รับการติดต่อจากทางเจ้าของอพาร์ตเมนต์เลยอีตอนเช่าเก็บเงินไปครบแต่อีตอนนี้เนี่ยดันไล่ผมออกเข้าใจไหม เราเช่าไว้ปาร์ตี้อ่ะเราเช่าไว้เล่นน้ำอ่ะมันกลับมามันเมาแล้วมันเข้าพักไม่ได้มันก็มีอารมณ์
โอ้นี่ปืนฉีดน้ำ
ปืนฉีดน้ำพอน้ำมันถูกฉีดใส่ไงกล้องมันก็เลยดับกล้องแพ้น้ำ
คอนโดนะมันจะมีห้องปาร์ตี้ซึ่งเขาจะให้เช่าวันละ5,000แต่ผมจ่ายตังค์ไปแล้ว3 วันแต่วันที่14เนี่ยเขาไม่ให้พวกผมใช้ ผมบอกว่าปิดห้องได้ไงผมจ่ายตังค์ไปแล้วไอ้ชั้น6อะไรนี่ผมใครผมจะมีปัญญาขายห้องได้ไงครับ
ค่ะ อืมอ๋ออันนั้นก็คืออาจจะเป็นกลุ่มที่ไปกับ
ใช่ เอาหลักความเป็นจริงมาคุยกันว่าผมจะมีปัญญาไปขายห้องหรือเปล่า ถ้ามี ในตึกมีกล้องเอากล้องมาดูว่าผมไม่ขายห้องใคร ตัวผมนะตัวผมเนี่ยครับ ไอ้นี่จริงผมเนี่ยโมโหจริงแล้วผมปาปืนฉีดน้ำเนี่ยใส่ทีวี ผมบอกไล่ได้ไง ผมเช่าเขาอยู่ตู่เขาเช่าเขาไล่ผมได้ไง
แล้วเห็นเขาบอกว่าเหมือนว่านั่นจะเหมือนว่ามีการมั่วสุมเสพยากันในห้องอันนี้จริงไหมคะ
อันนี้ต้องไปถามเจ้าของตึกนะฮะห้องปาร์ตี้เขาอะครับเขาไม่เคยติดต่อผม
อืม
นะครับเขาไม่เคยติดต่อผม และคือไอ้โทรทัศน์เครื่องละ200,000เหรอ
เขาบอกว่าประมาณค่ะทั้งสี่ห้องเลยประมาณ200,000ค่ะ
ก็ ติดต่อมาคุยครับ
อืม
เอาความจริงคุยกันแค่นั้น
เอาความจริงมาคุยกัน200,000เลยเหรอนี่เขาตกใจนะเพราะว่าน้องไอรีนเพิ่งบอกไปบอกโอ้มันถึงขนาดนั้นเลยเหรอโทรทัศน์ก็เก่าวงจรปิดก็เป็นวงจรปิดเก่าๆหลังจากนั้นค่ะเราเลยติดต่อไปที่สน.หัวหมากเพื่อถามความคืบหน้าของทางคดีทางด้านของท่านผู้กำกับก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะว่า
อืม อืม
ตอนนี้ตำรวจออกหมายจับตัวของเสี่ยบุ๊คข้อหาบุกรุกในยามวิกาลพกพาอาวุธปืนในเคหสถานอยู่ระหว่างการตามตัวมาดำเนินคดีและขยายผลจากคนจากกล้องวงจรปิด เพราะเจ้าหน้าที่เขาก็เชื่อในหลักฐานที่มี ท่านปืนฉีดน้ำมันก็คงมีแค่น้ำแหละมันคงไม่มีเขม่า
แล้วดูนะฮะอ้าวก็โดนข้อหากันไป
ค่ะ
บุกรุกแล้วก็พกพาอาวุธปืนนะอ้าวคุณผู้ชมครับ
จ้ะ